สวัสดีครับ ท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับ ผมรักพงษ์ชัยสุภรากุลนะครับนักวิเคราะห์กลยุทธ์ฝ่ายวิจัย KGI ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับพบกับ Monthly Strategy หรือว่าบทวิเคราะห์กลยุทธ์รายเดือนต้นเดือนกันยายน 2568 ในช่วงเปลี่ยนผ่านทางด้านการเมืองไทยนะครับ ในวันนี้ที่เราออกบทวิเคราะห์กันวันจันทร์ที่1เนี่ยเรียกว่าเป็นจังหวะที่ดีในการมาดูฉากทัศน์นะครับหรือว่า scenario ของการเมืองไทยหลังจากที่เมื่อวันศุกร์ที่ 29 สิงหาคมเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญมีมติ ให้คุณแพทองธารชินวัตรพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วก็มีผลให้คณะรัฐมนตรีเนี่ยพ้นสภาพจากตำแหน่งไปด้วยนะครับ ในสัปดาห์นี้เนี่ยเท่าที่ติดตามข่าวกันล่าสุดก่อนที่จะเริ่มไลฟ์รายการเนี่ย ทางที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยน่าจะมีการลงมติโหวตนายกกันใหม่ในวันพฤหัสบดีนี้คือในวันที่ 4 กันยายน ซึ่งตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เนี่ยอยู่ในช่วงของการต่อรองของทางพรรคการเมืองต่างๆแล้วก็ฉากทัศน์หรือว่า scenario ที่ทางทีมกลยุทธ์มองไว้เนี่ยที่เป็นไปได้มากที่สุดเนี่ยแน่นอนก็คงมี2กรณีนะครับคือพรรคประชาชนซึ่งในขณะนี้เนี่ยเป็นพรรคฝ่ายค้านเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่เริ่มมีอำนาจต่อรองมากขึ้นแล้วก็เลือกว่าจะร่วมรัฐบาลที่จะเป็นรัฐบาลชั่วคราวนะครับภายในระยะเวลาที่ทางพรรคประชาชนตั้งเงื่อนไขมาเนี่ยคือประมาณ4เดือนนะครับซึ่งในทางแรกเนี่ยก็คงเป็นการจับมือกับพรรคร่วมรัฐบาลเดิมก็คือพรรคเพื่อไทย ทางที่2เนี่ยก็คงเป็นการจับมือกับพรรคภูมิใจไทยซึ่งเป็นพรรคที่มีการถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลไปเมื่อช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมานะครับ ทางทีมกลยุทธ์ KGI เนี่ยมองว่าการจับมือของพรรคประชาชนไม่ว่าจะพรรคไหนเนี่ยน่าจะทำให้การเลือกตั้งเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงต้นปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าภาพของตลาดเนี่ยไม่ได้ถูกกระทบมากนักนะครับแล้วก็เริ่มมีแรงเก็งกำไรเนี่ยในสตอรี่ของการเลือกตั้งเข้ามานะครับทั้งนี้เนี่ยก็คงจะต้องยืนยันอีกทีหนึ่งในการโหวตเลือกนายกในช่วงเดือนวันพฤหัสนี้นะครับว่าจะมีความชัดเจนหรือเปล่าแล้วก็จะมีกำหนดการออกมาว่าจะมีการกำหนดปักหมุดยุบสภาแล้วก็เลือกตั้งในประมาณช่วงไหนนะครับ สำหรับในเดือนกันยายนเนี่ยนอกเหนือจากประเด็นการเมืองเนี่ยยังมีประเด็นที่จะต้องติดตามเนี่ยอีก2เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกเนี่ยคือเรื่องของผลประชุมธนาคารกลางสหรัฐหรือว่า FOMC นะครับซึ่งในรอบนี้เนี่ยมีโอกาสสูงที่จะมีการลดดอกเบี้ย นะครับซึ่งก็จะนำไปสู่โอกาสที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่ากนง.จะมีการลดดอกเบี้ยในการประชุมเดือนตุลาคมเช่นเดียวกัน นะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่ต้องติดตามเนี่ยคือเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจไทยในภาคส่งออก ซึ่งหลายๆฝ่ายเนี่ยคาดการณ์ว่าในเดือนสิงหาคมจะเริ่มเห็นสัญญาณการชะลอตัว ซึ่งตัวเลขเนี่ยจะมาออกในเดือนกันยานะครับถ้าเกิดตัวเลขในภาคส่งออกเนี่ยเริ่มชะลอลง และสถานการณ์การเมืองถึงแม้ว่าจะมีการจัดการเลือกตั้ง หรือมีรัฐบาลชั่วคราว แต่ถ้าเกิดนโยบายเศรษฐกิจเนี่ยไม่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจให้กลับมาได้เนี่ยอาจจะเห็นการลดดอกเบี้ยของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยในอัตราที่มากกว่าเดิม นะครับ ในมุมมองดังกล่าวนี้เนี่ยทำให้เรามองว่าหุ้นที่น่าสนใจในการเข้าเก็งกำไรในเดือนนี้เนี่ยธีมที่ชัดเจนที่สุดเนี่ยคงเป็นธีมการลดดอกเบี้ย นะครับซึ่งเราเน้นหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ กลุ่มไฟฟ้า และกลุ่มไฟแนนซ์นะครับอันประกอบด้วย 4 ตัวด้วยกันคือ AP ORI B.Grimm แล้วก็สวัสด์นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยเราเลือกหุ้น Synnex ซึ่งเราแนะนำต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 2 ติดต่อกัน ตอบรับการเปิดตัวโทรศัพท์สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ iPhone 17 ในวันที่ 9 กันยายนนี้ Synnex เองน่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ได้ประโยชน์ในฐานะที่เป็น vendor หรือว่าผู้จัดจำหน่ายในส่วนของอุปกรณ์ IT นั่นเองนะครับ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนเดือนกันยายนคงมีเพียงเท่านี้ ติดตามเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ kgieworld.co.th ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ